2538 ที่กลับมาแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเสี่ยให้ไปดู108 Shop
อืม
นะครับแต่เป็นของผมดูในส่วนของ108 Shop ที่เป็นของ ICC
ค่ะ
นะฮะเพราะสมัยนั้นเนี่ยเสี่ยเขามีให้ทำ108 Shop เนี่ยแต่ละบริษัทเนี่ยให้ไปเปิดสาขาของตัวเองอะไรเงี้ยอย่างธนุรักษ์ก็มีวาโก้ก็มีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ICC
อืม อืม
ก็จะมี ผมก็ไปดูแลในส่วนนั้นสักพักหนึ่งผมว่าคือผมเองก็ยังทำงานไม่เป็นด้วยอะไรด้วยฮะก็หยุดพักไปสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาทำในส่วนของ
อืม
His and Her Shop Smart นะครับเป็นแคตตาล็อกช้อปปิ้ง
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ส่วนใหญ่ผมจะจับในส่วนของ retail ซะส่วนใหญ่เลยเท่าที่ดูเนี่ย
อืม
ธุรกิจ retail ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างใหม่ในณตอนนั้นนะฮะสำหรับในเครือสหพัฒน์จริงๆ
ค่ะ
His and Her เนี่ยเริ่มต้นมาจาก Belle Maison
ค่ะ
เป็นแคตตาล็อกช้อปปิ้ง
อืม
ที่สหพัฒน์ร่วมจอยกับญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นก็ ถอนทุนกลับไปและเราก็ยัง
อืม
keep ธุรกิจนี้อยู่แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น His and Her Shop Smart
อืม
หลักๆน่าจะเป็นแนวของ e-commerce นี่แหละครับว่าแบบเหมือนจะทำยังไงให้
อ๋อ
สินค้า ICC สามารถที่จะเอาสินค้าเข้าไปขายบน e-commerce ได้อะไรได้เพราะว่า
อืม
เนื่องจากประสบการณ์ของเราก็จะเป็นในด้าน retail อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่ง การที่จะเข้าถึงลูกค้ารายบุคคลเนี่ยผมว่ามันมีขั้นตอนที่แตกต่างกับที่ ICC และสหพัฒน์เคยทำมานะครับตอนนี้เนี่ยผมก็มีแผนว่าจะทำ
อืม
เนื่องจากว่าเสี่ยเนี่ยก็ให้งานมาส่วนหนึ่งก็คือ ให้เราเนี่ย ช่วย ทำยังไงให้สินค้าที่ ยังไม่ได้เข้าไปสู่ e-commerce เนี่ยมีความพร้อม
อืม
ผมก็เลย คุยกับทีมงานว่าเราอาจจะต้องมีการคิดเรื่องของ แพลตฟอร์มที่จะช่วยในการที่จะทำให้ ทำงานได้ง่ายขึ้น
อืม
นะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะเชื่อมต่อเข้ากับ อีคอมเมิร์ซในเมืองไทย 3 เจ้า
ค่ะ
อาจจะเพิ่มเติมคือในส่วนของ Facebook หรือ Instagram ในการขายให้สะดวกขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการ utilize คลังสุวรรณภูมิ
อืม
เอามาให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ให้การทำงานมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันเนี่ยอย่าง ICC เนี่ยมีการขายเข้าห้างณตอนนี้ก็จะเป็น3เจ้าใหญ่ของ
ค่ะ
ICC ก็จะเป็น Central
ค่ะ
Robinson และก็ The Mall
อืม
ครับ ของทางออนไลน์แล้วก็เลยมองว่าจะเป็น JD Central
อืม
Shopee และก็ Lazada ต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยก็อาจจะ อยู่ในยุคที่ไม่ได้ทันสมัยแล้วแต่สิ่งที่
ค่ะ
เราต้องทำก็คือต้องเรียนรู้สังคม
อือฮึ
แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัว
ค่ะ
ปรับตัวไม่ใช่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนตามสังคมนะฮะเพียงแต่ว่าปรับตัวให้อยู่ในสังคม
ค่ะ
ให้เข้าใจสังคมว่าสังคมเนี่ยต้องการอะไร คนรุ่นใหม่เป็นยังไง มีเทรนด์อะไรใหม่ๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือเราก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้ เราคงไม่ได้ทั้งหมดเพียงแต่ว่าเราก็ต้องเปิดรับในส่วนที่ สิ่งที่ข้อมูลที่มันใหม่ๆเข้ามา
อืม
มันเข้ามาได้จากหลายทางอย่างFacebook Social Network ต่างๆพนักงานเองบางทีเขามีไอเดียอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยเราก็ เปิดรับที่จะเอาข้อมูลเหล่านั้นเข้ามาพิจารณาแล้วก็ เราก็ต้องเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้ลงมือทำ
อืม